เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
การที่เลือกน้องไบร์ทมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ๋อโอเคก็ด้วยลุคคุณไบร์ทอะนะครับเหมาะกับกีโต้มากๆแล้วก็อย่างที่บอกครับมีความเท่มีสไตล์ ครับก็เลยเลือกคุณไบร์ทมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ตั้งแต่วันที่แบบว่าออก teaser ไปว่าเอ้ย พรีเซนเตอร์คนใหม่ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหดีมากๆดีจนผิดคาดเลยครับ <laughs> แฟนคลับคุณไบร์ทนี่น่ารักมากๆทุกคนครับ
ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
โอ้น่ารักมากคุณไบร์ทเป็นคน friendly มากๆแล้วก็ทำงานด้วยกันง่ายมากๆครับ
ขอบคุณครับ
คอลเลคชันล่าสุดอะค่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อคอลเลกชันล่าสุดเป็นWalk Move Flow นะครับ Two Tone Series ก็คือจะเป็น2สีที่ตัดกันครับเป็น3สไตล์ครับผม
แล้วในอนาคตจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับกีโต้ร่วมกับน้องอีกไหมครับ
อ๋อต้องฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่วางแผนไว้แล้วใช่ไหม
ยังคิดไว้อยู่ใช่คิดไว้อยู่ครับ
ถามไว้รู้สึกยังไงคะ
ผมไม่ได้ยินเลยขอโทษนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ครับอย่างที่บอกครับจริงๆกีโต้เป็นแบรนด์ที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กผมสวมใส่มาตั้งแต่เด็กเป็นรองเท้าแตะที่อยู่ในดวงใจของเราแล้วก็ยิ่งได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์กีโต้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรา happy ที่เราได้ represent ของที่เราใช้จริงของที่เราได้ใช้งานจริงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยและยิ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานขนาดนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้
สำหรับไบร์ทเองเลือกรุ่นไหน
สำหรับผมเองเหรอครับจริงๆมีทุกรุ่นทุกสีเลยครับ <laughs> อยู่ที่ว่าแบบวันนั้นเราแบบ feel ไหนมากกว่าบางวันถ้าเราแบบอยากจะแบบดูเต็มหน่อยดูแบบดู casual ขึ้นมานิดนึงเราก็ใส่เป็นตัว Flow ที่มันมีตัวรัดส้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนที่เราอยากจะแบบสบายๆเราไปไหนไม่ไกลมากหรือว่าแบบอยากถอดสวมเข้าสวมออกง่ายเงี้ยตัว Walk ตัว Move นี่ก็ตอบโจทย์ครับแต่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราแต่งตัวแบบไหนในวันนั้นมากกว่าเพราะว่าจริงๆทั้ง3รุ่นเนี่ยมัน mix and match ได้ง่ายมากๆอยู่แล้ว
อย่างเราได้ลองสวมใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกแบบเอ้ยนุ่มหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ ใส่สบายใส่สบายแล้วก็จริงๆผมว่ามัน อย่างที่บอกครับเวลามันเปื้อนอะไรเงี้ยเวลามันล้างมันแห้งเร็วด้วยแล้วก็เวลาใส่มันก็รู้สึกกระชับมั่นใจไม่ได้มีอาการแบบเคยใส่รองเท้าแตะแล้วแบบเดินแล้วลื่นป่ะครับสามตัวนี้ก็ไม่เป็นเลยครับ
โอ้โห
แล้วแบบว่าใส่ดีทุกรุ่นนี่คือมีคู่โปรดไหมคะ
อะไรนะครับ
ใส่ดีทุกรุ่นก็จริงแต่ว่ามีคู่โปรด
คู่โปรดใช่ไหมครับคู่โปรดผมจะเป็นตัว Flow ครับอย่างที่บอกบนเวทีเมื่อกี้ตัว Flow ผมจะชอบตัวสีครีมเขียวผมรู้สึกมันแต่งตัวง่ายใส่กับเกงยีนใส่กับสแล็กสีดำอะไรเงี้ยใส่ง่ายครับหรือว่าตัวที่เป็นสีชมพูคือส่วนตัวเราเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเวลาเราใส่ item ที่เป็นสีชมพูเนี่ยมันจะมีความแบบ เขินๆนิดนึงแต่ว่าอย่างตัวสีชมพูของตัว Flow ของกีโต้เนี่ยมันแบบเป็นสีชมพูที่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ผมรู้สึกว่ามัน match ได้ง่ายด้วย ชอบทั้งสองสีเลย
ใช่ ขายหมดได้เลยนะ
<laughs> ครับ
โซเอายังคะ
โอ้โห
โซเอา
ต้องผลิตเพิ่มวันนี้นะครับ
สำหรับคนที่หลังหรือว่าอะไร โต้เรา
ผมว่าด้วยความใส่ใจของเรานะครับคือเราตั้งใจใส่ใจแล้วก็ผลิตแต่สินค้าที่ดีจริงๆ ครับผมแล้วก็สินค้าเราจับต้องได้ราคาเหมาะสมนะครับก็เลยฝากกีโต้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะถามนิดนึงว่ายอดขายปีนี้ค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันมากไหม
ผมว่าถ้าพูดถึงยอดขายเนี่ยมันอะไรนะก่อนหน้านี้เราเจอ วิกฤตกันมาเนาะ
การโควิดด้วย
ผมว่าใช่ผมว่าคือถ้าเทียบปีที่แล้วกับปีนี้ผมว่าใกล้เคียงกันผมว่าถ้าหลังจากนี้น่าจะดีขึ้น นะครับด้วยเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นแล้วผมว่าพรีเซนเตอร์ของเราคุณไบร์ทน่าจะช่วยผลักดันเรา
โอ้ขอบคุณครับ
มากขึ้นด้วยขอบคุณครับ
ให้น้องไบร์ท
มีเตรียมเอา คู่ไหนไว้ลุยสงกรานต์ไหมคะน้องไบร์ท
อะไรนะครับ
มีคู่ไหนเตรียมไว้ลุยสงกรานต์ไหมลุยสงกรานต์
โอ้ผมแนะนำ Flow เลยครับเพราะว่ามีลาส้นเวลาเราเดินเวลาเปลี่ยนน้องเปลี่ยนน้ำเราจะได้ไม่หลุดครับผม <laughs> ตัว Flow เลยครับ
พูดจะให้ไบร์ทฝากนิดนึงค่ะกับแบรนด์โต้
ครับก็ขอฝากเกโต้ทั้ง3รุ่นไว้ด้วยนะครับทั้ง Walk Move Flow เลยครับจริงๆทั้ง3รุ่นเนี่ยมันใส่สบายแล้วก็ใส่ดีทุกรุ่นอยู่แล้วอยากให้ลองมาเปิดใจลองมาสัมผัสกันดูครับมีสีให้เลือกเยอะแยะด้วยอยากให้ทุกคนลองมา mix and match กับเสื้อผ้าที่เราใส่ในทุกๆวันได้ลองดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ